แล้วนี่เต่างอย ครับครับ เต่างอยตุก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  อันนี้ นี่ตัวจูดเลยเนี่ย นี่จูดเนี่ยจูด เนี่ยดูมองดิ ลายกาดนะนะดูลูกตาดูลูกตา จูด ไม่ธรรมดานะน่ะโจดน่ะ น่ะดำขนพองน่ะนะดำตัวพอง เดี๋ยวโดนจับอาบน้ำนะโจดนะ โดนจับอาบน้ำนะโจดนะ ทำดุเหรอโจ๊ดทำดุเหรอ ฮะ โจ๊ด ทำดุเหรอฮะนั่นจิก จิกกล้องจิกกล้อง จิกกล้องเหรอ จิกกล้องเหรอ ไอ้โจ๊ดนี่มันธรรมดาที่ไหนเนี่ย ธรรมดาที่ไหนเนี่ยโจ๊ดเนี่ย นั่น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  นั่นนั่นนั่น รถนี้ <coughs> ดีๆ เต่างอย ไอ้พิงไอ้พิงไอ้ดูไอ้พิง นี่ ดูไอ้โจ๊ดเนี่ย โจ๊ด ใครจะเอาไอ้โจ๊ดไปย่างกินบ้างเอาไปตุ๋นไป เอาไอ้ตุ๋นไป ตุ๋นเนี่ยไก่ดำเนี่ยเนื้อดำดำ พิง พิง นี่พิง พิง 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 เป็นไง จ๊อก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 อ่ะพิงเหรอ ฮะ ยามเย็นเย็นตอนนี้เย็นแล้วสวัสดีค่ะ FC ทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆมาดูไก่ซิลกี้ วันนี้มาดูไก่ซิลกี้กัน ดูสิวันนี้ เปิดออกมาให้พักผ่อนให้ออกมาจากเล้ามาพักผ่อน มัน relax relax เดี๋ยวมันจะซีเรียสมันเครียด ก็เลยออกมาเปิดออกมา วันนี้ได้ผักมาให้ ออกไปตลาดได้ผักมาให้ กินผักกัน แล้วก็ซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้ ดูสิ ดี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 เหรอ อันนี้ใคร ยูมี อันนี้ยูมี ยูมี ยูมียูมีเห็นกล้องยูมีเห็นกล้อง โอ้โชว์ความสวย ไอ้โจ๊ดนี่ไว้ใจไม่ได้เลยโจ๊ด โจ๊ดนี่จะ นั่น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 โจ๊ดอ่ะโจ๊ด โจ๊ด ดีกันดีกันโจ๊ดดีกันนะยูมีดีดี นี่ดูโอ้ยโจ๊ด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 ทำไมล่ะโจ๊ด โจ๊ดโจ๊ดมีปัญหาเหรอ ฮะโจ๊ด โอ้โห ไม่ได้เลย นี่ดูนี่นี่นี่ดีดี ดีดีเหรอ ไอ้หนูดีดีเหรอ ไอ้หนูดีดีเหรอ เตะโจ๊ดเลย ดีดีเตะโจ๊ดเลย ดีดี เตะโจ๊ดเลย นี่ใครอันนี้ใคร ใคร นี่ไก่ขนไหม ซิลกี้น่ารัก นี่ตัวนี้มันมีโรคมันก็ยังไม่ตายดูสิขนร่วงขนหลุด แต่น่ารัก รู้จักชื่อล็อตนี่ เนี่ย เรียกล็อตนี่แล้วก็วิ่งมาแล้ว ฉลาด ฉลาดทุกตัว เต่างอย นี่ไอตัวนี้เต่างอย ดูเต่างอยดิ เต่างอย เต่างอย เนี่ย